วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรณีข้าวสารเหนียว กขหก คุณภาพดี จำนวน สามล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันสิบเอ็ด ล้านกิโลกรัมสูญหาย ระหว่างทางขนย้ายจากจังหวัดอุดรธานี ไปยังโรงสีโชควรลักษณ์รุ่งเรืองกิจ จังหวัดลพบุรี โดยคณะกรรมาธิการการเกษตรวุฒิสภา ซึ่งมีหน้าที่ในการติดตามตรวจสอบการระบายข้าวสารในสต็อกของรัฐบาล จากโครงการรับจำนำข้าว โดยพันตำรวจโทยุทธนาไทยภักดี รองประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรวุฒิสภา มีหนังสือด่วนที่สุดแจ้งถึงพันตำรวจเอกโกวิทเจริญวัฒนศักดิ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี ให้พันตำรวจโทนวกิจนวการพาณิชย์ พนักงานสอบสวนชำนาญการพิเศษ ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนคดีนี้ เดินทางไปเข้าร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการติดตามการตรวจสอบ เรื่องการระบายข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลโครงการรับจำนำข้าว เพื่อชี้แจงและให้ข้อมูลเท็จจริงเกี่ยวกับการดำเนินคดีในกรณีข้าวสารหายระหว่างการขนย้ายจากโกดังกลางจังหวัดอุดรธานี ไปยังโรงสีข้าวโชควรลักษณ์รุ่งเรืองกิจจังหวัดลพบุรีดังกล่าว รวมทั้งในประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งเอกสารและข้อมูล เพื่อประกอบการพิจารณาศึกษาจำนวน สามสิบ ชุด จะมีการประชุมเพื่อพิจารณาในวันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที หน้าห้องประชุมกรรมาธิการหมายเลข หนึ่งศูนย์สอง ชั้น หนึ่ง อาคารรัฐสภา สอง พันตำรวจโทนวกิจเปิดเผยว่าคณะอนุกรรมาธิการติดตามตรวจสอบเรื่องการระบายข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลจากโครงการรับจำนำข้าว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภาได้เรียกให้ตนเข้าร่วมประชุมร่วมกับคณะกรรมาธิการ โดยตนได้เตรียมเอกสารหลักฐานในการสอบสวนทั้งหมดเข้าชี้แจง รวมถึงตนได้เตรียมผลการสืบสวนสอบสวนจากการสอบปากคำของพันตำรวจโทปิยวิทย์วงศ์สวัสดิ์ รองผู้อำนวยการอคสส่วนกลาง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงาน อคสอุดรธานี อคสลพบุรี รวมถึงเจ้าของกรรมการผู้จัดการโรงสีโชควรลักษณ์ นายอเนกฉัตรสิริชัย และเอกสารประกอบการโอนย้ายข้าวสารทั้งหมด ใบซื้อขายสินค้าที่ตนได้รับมอบจากผู้เกี่ยวข้องในการตรวจสอบ สำหรับการสอบสวนที่สามารถสรุปได้คือ น่าจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่บกพร่องของเจ้าหน้าที่ ทั้งที่จังหวัดอุดรธานีและที่จังหวัดลพบุรี ซึ่งต้องดูเหตุผลว่าการดำเนินการเป็นไปตามระเบียบของอคสหรือไม่ ซึ่งขึ้นอยู่กับคำให้การของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ นอกจากนี้แล้วก็อาจจะมีเอกชนอีกจำนวนหนึ่ง ที่อาจจะมีความผิดและเข้าข่ายมีความผิดตามประมวลกฎหมายพิจารณาความอาญาหลายมาตรา เช่นมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ดังกล่าว